ทำดีแล้วมอสทำดีแล้ว
ผมหลุดแล้ว
ถูกต้องครบถ้วนทุกประการจริง
ไอ้เหี้ยก็มึงให้กูมาจับ
เร็ว
ไวๆอย่างนี้ไม่ก็จับได้ทัน
ตายแล้วตายแล้ว
เราเดินไปแถวเมฆ
ขอโทษทีนะได้หกพาไปถึงสามห้า
กูเชื่อมั่นว่าพี่มอสจะต้องฮิวกูตลอดเวลา
กูไปอยู่ข้างพี่มอสกัน เนื่องจากเล่นเมดไปเยอะ เรารู้ว่าเราต้องยืนตรงไหน
เล่นพาร์ทไอ้สัตว์เมดเฮียเมดไม่เล่น
รู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายคนเดียวในกิวที่เป็นเหมือนเสียงผู้หญิงมากเป็นผู้หญิงเพศประเภทสอง ผู้ชายในกิวคนนั้น ละอายมาก
หากเสียงทีมแบ้วแล้วไซเสียงลินนั้นแรดกระไรยิ่ง
โอ้เดี๋ยว
เอาใครพูด ทำไมต้องว่าเราเนี่ยโอ้เสียใจกินไม่เลย
โอ้เชอะ
เออ
เท้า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 ที่เท้าที่เท้า
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
ไม่
ระบบเสียระบบเสีย
พิมพ์เข้ามายัง
เสาแข็งนี่ก็ไม่มีปัญญากำจัด
แป๊บนึงผมผมหลุดอะเพราะว่า มัน
เสามันอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
พี่ฟิล์ม <coughs> พี่ฟิล์มไม่ได้เป็นไอ้นี่แล้วเหรอพี่แรง
พี่ฟิล์มออกแล้ว
อ้าวออกทำไมอ่ะ
เหลือสี่ตัว
มีปัญหาอะไรกันต่อ
ไม่รู้พี่ฟิล์มในใจพี่เดียว
ไปคุยแป๊บนะ
ถามแล้วมันบอกไม่มีก็บอก
วันนี้คุยกับหนูอยู่ปกติแต่หนูไปคุยให้แป๊บนึง
User left your channel. User joined your channel.
เอาในกลุ่มมีปัญหาอะไรกันอ่ะ
ทำไมผมไม่รู้เรื่องพี่ฟิล์มอ่ะ ตอนแรกเห็นพี่ฟิล์มออกจากกิวผมก็นึกว่าไม่มีอะไรนึกว่ากดผิดหรืออะไรหรือเปล่า
ตอนไหนพี่ก็เพิ่งไปคุย
น้อยใจที่พี่ไม่ให้หัวเหรอ
ไม่น่าใช่น่าจะเหมือนแบบที่ฟังไป เป็นว่าจะจะไม่เล่นแบบเล่นเรื่อยๆอ่ะไม่รู้อะไร
อะไร
อ๋อน่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็ถามแล้วมันไม่รู้อะไร
กูต้องหลบเสาแหละเสานี่มันสีแดง
มอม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 
จ้า
ไม่แล้วบอสจะตายแล้วนะมาเอ้ยไม่ใช่พิมพ์บอสจะตายแล้วพิมพ์
คิดอะไรกับใหม่หรือเปล่า
ตี้มาก
อะไรก็เรียกแต่ใหม่ใหม่เห็นเล่น
อะไร
คนชื่อมอสเยอะจังวะ
ได้ยินเสียงใครก็พูดแต่ใหม่ อะไรก็ใหม่เจออะไรก็ใหม่ อะไรอ่ะ
แล้วมีคนชื่อฟิล์มนะ แล้วออกเสียงเหมือนกัน
อะไรวะ เชิญคนตามเรา
กิวนี้นี่ชื่ออย่างไร
สองคนนี้ต้องคิดอะไรกันแน่ๆเลยหลัง
ไม่โดนขุดท้องแน่
เออกดผิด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 
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ใหม่เดี๋ยวให้ใหม่ช่วย
โดนขุดท้อง
กดผิดกดผิด
ไม่ช่วยไม่ได้
เกง
ไม่กดตีเสาไม่กดตีบอสที่
เป็นกางเกงมือ
ใครมีให้หน่อยหาคนในกิวเลยครับผม
กางเกงกางเกงร้อน
ถามนะครับ
นี่นี่
ไม่มีใครตอบเลย
กำลังเดิน
คือตอนนี้กูไม่รู้ไงว่าที่เขาจะฮิวจะตี
ใครมี แฟนเสื้อ ไม่มีใครตอบกันแสดงว่าไม่มีครับเอาจริง
งั้นก็ดอกเลยครับน้ำตา
ต้องฮิวดิ
ไม่ได้จะไปหาในตลาด
เขาต้องฮิหลายคน
หาวซื้อเลยครับอาราสิบทีเองครับ
เห็น
ที่จริงอะปกติแบบนี้เมจมันต้องฮิวเว้ยไม่ใช่ให้เมจจะตีเหมือนกู
ก็เขาไล่ฮิวคนอื่นนี่ ฮิวคนตี
ใครลองได้อีกรอบบ้าง
ใหม่ได้อีกสิบรอบ
นานมากตีนี้ ไม่ใช่ตีนี้บอสนี้
เสา
ได้รอบอ่ะ
ๆพี่โมดไปหิวเลยน้อง
ฮิวไม่ทัน
เบียร์ไปไหนมาเบียร์
กูว่า
แล้วต้องฮิวพาราด้วย
ถ้ากูเล่นเมจสองสิบตัวได้ไหมเนี่ย นี่ไง
สิ่งที่ทำ
กูว่ากูเล่นที่ไม่โคตรไม่มีประโยชน์
เอ้ยตาย
พี่ครับ
แก
จะตายแล้วไม่มีใครตีเสา
ก็ไม่มี ก็ไม่มีใครนั่นไหนพี่ มี damage พอ
พี่ไฟ
damage ตายด้วยกัน
ทำอะไร
มาเร็วๆมาเร็ว
อยู่ตรงบันได
นี่เป็นดีเสาหลบหลบหลีกแบบ
หลา
อ๋อเมื่อกี้
ๆจะตายแล้วเนี่ย
นะ
พี่กวางแหม่ที่ถึงจุง
มอสตายแล้ว
เหมือนเราห่างกันไปตั้งร้อยปี
ๆแต่
เปลี่ยนอาชีพไม่ได้ ไปเรียน
ทำไมพี่กวางเงียบ
วิ่งไม่ได้เลย
เปลี่ยนไม่ได้มึงเปลี่ยนไม่ได้มึงเข้า
ไอ้ไม่ใช่พี่กวางพี่ฝ้ายเรียกผิดอีกแล้ว
มันจะเปลี่ยนบอสจะตายหน้ามึงไอ้เหี้ย ไอ้แบบเหลือมึงคนเดียวอะ
คิดอะสตาร์มันคิดเยอะเลย
ยิงตายแล้ว
คิดอะไรหรอ
ถ้าเสียไม่ตีเสาเลยนะ
เออเดี๋ยวกูตีเสากัน
ชุดมันสวยดีว่ะดูดิ ข้างๆที่มันมีออร่าเนี่ย
กูมาถึงกูก็โดนเสาตี
เอมาอาวุธบวกอะไรเนี่ยนะพี่
ใครมาก็ตีเสาเลย
บอกสามสิบครับผม
เอ
ฟังให้เข้ากันเลย
เลือดเลือดผีอ้าว
ตายอยู่ตายอยู่ ยิงไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัว
คนวะ
มึงไม่เห็นอะแทงวิ่งผ่าน
ต้องตีเสาเร็ว
แล้วใครจะหิว
ๆถ้าเอา
นะสิ
ถ้าเอาแปลงอาวุธนี้เทียบ
อะไรนะ
ไปบอกว่าถ้าจะเอาแปลง
ใครแทงมาแล้ว
นะ
ไอ้เหี้ยเสามาทำอะไร
เข้าเดินเลยเข้าเดินเลย
เอามาละเอามา
ผมเข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ได้นะ
หมดรอบไปแล้วเหรอ
คนใส่
หมดแล้วครับ
ปื้ด
เสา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 
อาจารย์เลย
แล้ว
ปื้ด
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียรอบฟรี
จบไปเลยงานเสียเลยให้กูเล่นเมจเสียงานเสีย
อ๋อไม่เข้าเขาไม่เข้าเดี๋ยวเปลี่ยน
อ้าวคิดว่าจะลงดันอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คิดว่าจะลงดันอื่นไง
เสาไม่แตก
งานเสียการ
ลงดันไหนต่อ
ทุกอย่างในชีวิต
ได้ทุกดันยกเว้นดันนี้
มีชี
ไข่เท้าอ่ะ
โอ้โห
มีชี
แล้วเริ่มใหม่
หนึ่งที
แมว
ไม่เอาดันยี่แปดนะ
เปลี่ยนกลับก็ได้เดี๋ยวมอสเป็น damage ให้
จะรักชาจนชีวิตเป็นผู้พง
แต่แล้วก็แบบ
ไหนไหนใครแกล้งกิวเราใครแกล้งกิว
ช่วยช่วยในเกม
ต้องให้ต้องให้เซเซต้องให้เซเซตัวจริงมาจัดการ
เออต้องเปลี่ยน
ยอมตาย
มาลองใหม่ไหมล่ะลองใหม่ไหมล่ะ
ได้ก็มาสิ
ดะ
ไหนมีคนว่าตกข้างล่าง
ตอนนี้สองหมื่นสี่แล้วนะ
ไม่น่าเลย
โอ้ไม่กังวลของห้าสิบเหรอ
ใช่ครับผม
อ่าทำไมกลายเป็น
เลือดจากสองหมื่นสองหมื่นห้านี่สามหมื่นสี่แล้วนะสามหมื่นห้าแล้วนะ
น่ารัก
อะไรมอสเดินตามหลังต้อยต้อย
คอร์สใหม่ไม่
นี่ดาบดาบดาบอะไรดาบดาบห้า
แย่จริงเลย
ดาบห้าสิบครับผม
แต่เปิดเปิดเปิดไป
เนี่ยไม่ต้อง
ไม่งดูดเลือดอย่างกับปิงไอ้สัตว์
ไม่ต้องใส่แฟชั่นของแล้วของอาวุธเหรอ
อ่ะส่งไป
เนี่ยเนี่ยเพิ่งจะเริ่มจริงจังกันมึงดูอาชีพเพิ่งเปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนไม่ได้วะ
นี่ไงสองเลยสองเลย
แต่ว่า
โอ้ยโคตรแรง
เอาเว้ยพี่
นักเวทยกตี
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ นักเวทไม่เท่าไหร่
จะเอากับผมเหรอ
อาชีพสิบแปดด้วยไง
ไอ้หนู
เหนื่อยเหนื่อย
กูเล่นพีทได้ไหม
ไปไปไปเอาเลยเอาเลยวับเลย
เอาวับ
เมื่อกี้ผม พี วี พี
วับเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเลยที่เดินถึง
มันเกลียดเลย
ไม่เอาไม่เอาดันยี่แปดนะโอ้โหโคตรโหดเลยบอส
เออ
บอลโคตรโหดเลย
นรกนรกนรกแตกอ่ะไม่ไหวว่ะ
เดี๋ยวเราไปโผล่เลยแล้วเนี่ย
ลงลงเลยปะลงเลยปะ
ลงเลยลงเลยลงเลย
ผมเข้าไปแล้วอ่ะ
อันนี้เอากี่รอบเนี่ยสองรอบแล้ว
สองสองสอง
เดี๋ยวมารอสักสิบสี่ก่อน นั่งรอกันหน้าบัตรก่อนนะ
เครียดเลยเครียดเลยให้กูเล่นนะพี่
เรื่องเลยใช่ไหม
สวยอ่ะ
แล้วเราเหมือนให้มึงเล่น warrior แล้วไปแทงอ่ะ
ตอนเนี้ยตอนนี้สามทุ่มสิบ
พี่ไม่อยากได้ดาบห้าสิบเหรอ
นี่เราลงกันตั้งแต่สอง
ดูดาบ
ทุ่มเลย
คือเวลา
เสาว่า
ไหนเอาไปดูก่อน
มาละมาละไอ้เหี้ย
ขอดูอุปกรณ์
จะดูของอะไรอ่ะ
จะดูดาบ
หาหนึ่งเดี๋ยวฟังเขาเลย
เปิดอุปกรณ์หน่อย
แต่หมดแล้วแต่หมดแล้ว
นี่ไงส่งไปให้แล้ว
ไม่เห็นอะ
อันนี้ชุดห้าสิบครบแล้วใช่ปะ
โอ้ยยังได้แค่อาวุธได้ยากจะตาย
คุณเริ่มเป็นเลือดเยอะจังอะ
อ๋อผมเน้นเน้นเราไปโตนไปทางเลือดครับผม
เล่นเล่นฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ผมเอาประตูไอหินน่ะเน้นเน้นฝั่งเลือด
อ๋อเอาเอาหินเป็นเลือดอย่างเดียวใช่ปะ
ครับ
อันนี้ค่าดีเท่าไหร่
แต่เอาเอา
เอา
ดิฟสามพันห้าครับ
อ๋อเออค่าดีน้อยแต่เลือดเยอะ
เลยมาเกิดเรื่องนี้
ดีหกพันเลือดสี่หนึ่งหก
ตายไปหนึ่ง ดับไปหนึ่ง
damage หมื่นเดียว
เราแจกอันหนึ่งหรืออันหนึ่งอยู่ตรงมือ
รู้สึกเหมือนกินไม่ทัน
อ้าวไปเจอกันไล่คนนึง
อย่าเพิ่งวิ่งขึ้นมานะ อยู่ข้างล่างไปก่อน
เป็นการลงดันที่ยากลำบากมาก
อ่ามันไม่สนใจใหม่วิ่งลงมาข้างล่างเฉยนะ มันเป็นโลก
ยาตาย
ถ้าโดนดอกเดียวจะไม่ตายเว้ย มันยิงจากซ้ายและขวามาบรรจบกันที่กูอ่ะ
อ้าวใครตาย
ก็มันเล็งเนี่ยมันไม่ได้ยิงสูง
เอ้า
เออเออเออ
มันไม่ฮิวอ่ะ
ฮิวแล้วจ้า
มันไม่ฮิว
ปกติตัวแทงมาช้า
เป็นการลงดันที่ยากลำบาก
มาอะไร
ตอนนี้เสายิงกูแล้วนอกจาก damage
ไปดึงมันไปก่อนดึงมันไปก่อน
โอ้ตาย
อ้าวพาตายแล้ว
ต้องพุ่งชนเอา
การเอา
พุ่งชนให้มันติดโกรธใส่เรา
วาเซ
โอ้ยผมเหลือสองพันแล้วเนี่ยเลือดโอ้ตาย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 
แม่มอตาย
คือมันไม่ช่วยตีไว้ห้าคนเลยพระก็ต้องช่วย
โอ้ย
ว่าวิธีกลัว work สุดละพระต้องไม่ตีด้วย
มึงต้องบอกอีกคนหน่อยว่าตายแล้วอย่ากดเกิด นอนรอให้ตื่น เราจะชุบได้
เวลยังไม่ถึงสามห้าเลยค่ะ
ไม่ไม่ของหมอเด็กตีหมอ
อ้าว
ของหัวเขากดเกิดแล้วเขาไปเกิดไกลไงแล้วมันไม่มี damage อีกคนตีเสา แล้วมันก็เจ็บนะ
ขนาดอันนี้ยังไม่ถึงบอสนั่นน่ะ
เราโดนแล้วแล้ว
ธรรมดา ธรรมดาหนักหนา บึ้ม
เกิดแล้ว
เราจะตายละเราจะตาย พาเกิดแล้วเนี่ย
จุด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 
เฮ้ยพอจะตายแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่ฝ้ายตามมาทันแล้วอ่ะ
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาถึงก็เจอเสามาถึงก็เจอเสาเลย
เวลโอ้โหไวไว
โอ้โหมาถึงกูเล่นแค่นี้
ตามพี่ฝ้ายไม่ทันรู้ไหมอะไร
อะไร
อายุ
เด็กน่ารักใส่ซื่อ
โอ้โหโอ้โหยังยังไม่มีคนมาถึง
ดีกว่าคนบางคนละกัน
ยังไม่มีคนมา
ที่ทำตัวไม่เยอะ
เราเลิกกัน
ได้โอเคเลิกกัน
เดี๋ยวว่านะ
ลุกรอน
หมอว่าแล้วไม่มีไม่ขึ้นอยู่ฝั่งนี้นี่เอง
เอาเรื่อง
พี่ฝ้ายปะแต่งงานกัน เลิกกับตังค์แล้ว
พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายพี่ฝ้าย
อะไร
พี่ฝ้ายผมก็ผมก็บอกเลิกนะ เลิกเป็นคนรู้จักแล้วมาเป็นคนรู้ใจกันเถอะง้อ
นอ ว้า
เอาถังไหม
ได้
ถังขยะ
เออ
เอาจริงเอ้ยชื่อนะจริงจริงจริง ใช่ไหม
อะไร อะไร
น้องคนนั้นเอาไปไว้ไหน
คนไหน
คนนั้นแหละมีหลายคนเหรอ
เฮ้ย
ไม่เคยมีแล้วก็เลยไม่รู้จักว่าคนไหน
เฮ้ยมันตีกูแต่กูหลบได้
เห็นไหมพวกหลายใจก็เนี่ยของเรามีพี่ฟ้าคนเดียวเลย
เราไม่เราไม่มีใคร
ไม่มีคนไปตายบน
ชื่ออะไรเมื่อกี้เจอพูดชื่ออะไร
แล้วนะทีเมื่อคืนเรากับนายเป็นอะไรกัน
มีคนไปตายบนตาย
ฮะ
เมื่อคืนเรากับนายเป็นอะไร
อยู่ยาก
พี่ฝ้ายไม่ต้องสนใจใคร
ใช่เลยฟ้า
สูงสุด
แต่จะบอกว่า
กรรมคู่นั้นอะไรครับฝ้าย
เดี๋ยวพี่ฝ้ายพูดก่อนเมื่อกี้ผู้หญิงชื่ออะไรจินจินใช่ไหมพี่ฝ้าย
เออสักคนนั่นแหละพี่
จิน
ไม่ได้ตื่นมาแล้วตายโดนไม่ยิงตาย
จินจินของไอชา ไอชามันง้อไว้แล้วมันใส่ร้ายผม
แกไปง้อจินจินไม่ใช่เหรอ
เออพี่ก็จำได้นะ
ไม่ใช่ไอชามัน
เบื่อ
ไอชามันหม้อไอชาอยู่นะยังไม่มาไอชามันหม้อ
ฉันไม่เชื่อใจแก
เสาอีกแล้วเสาหลบ
ทุกคนเขารู้นิสัยแกหมดแล้ว
เสาเสาเสา
เนี่ยทำไมทุกคนต้องเข้าข้างไอชามันด้วยอ่ะ
นี่
ไม่มีใครเข้าข้าง
หลบไปในวงฮิวเสร็จโดนเสา
เดี๋ยวไอชามาก่อนเดี๋ยวไอชามาก่อนคูณกำลังสอง
ขับฟังสิ่งที่ถูกถูกต้อง
อืม perfect เลย
ทำ damage
เมื่อวานใครชวนพี่ไปหาประดับที่มันตกจากหมาใช่ไหม
ลีเนงค่ะ
พี่ไปตีสองตัวได้มาสองชิ้นเลย
แล้ว
damage บอสที่อะไรสัตว์เสาไม้แบบ
ให้พี่ไปทำ quest มาพี่ก็ได้มาเลยทั้งสองชิ้นอืม
อ๋อดีมาก
เห็นเห็นว่าน่ารักไง
เอามาให้ผมหน่อยดิผมอยาก
น่ารักมันเลยให้
ได้อะ ขอสักชิ้นหนึ่ง
ใส่ไปแล้วใส่ได้ทั้งสองชิ้นนะ
พี่ฝ้ายได้แต่ปะ
อ๋อไม่ใช่แต่มันเป็น
คล้ายๆกับหนูเลยใช่ปะ
บวก เอช พี ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ของพี่สองอันเลย
อ๋อ
โอ้ยปีหกร้อยแล้วก็อะไรอะไรสักอย่างอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ได้ เอช พี แปดร้อยกับ เอช พี สี่เอ้ย
เสาไม้นะเสา อย่ามาเกิดใกล้กู
ที่สี่
ตัวนั้นมันเป็นเจสันอ่ะ
อืมอย่ามาเกิดใกล้
อ๋อ เป็นเลยนะ
กู
แล้วอย่างนี้ก็เป็นโรแมน
ขอโทษทีไม่ได้สนใจ
ตายแต่โม้คนตาย
เดี๋ยวตรงไหนวะ
แทงจะพัง
ขอโทษทีโทษที
เห็นไหมเห็นไหมแย่แย่แย่
เปิดแล้วหนึ่ง
โอ้ไม่ได้แย่เหมือนแกนะขนาดตัง
ดูพี่มอสไม่ได้เนี่ย ดูพี่มอสดูพี่มอสซะก่อนนี่พระดีเด่นแห่งปี
ต้องดูพี่มอส
แต่ไม่ได้ว่าเหมือนใครพี่มอสนะ
นั่งเงียบกินเลยนึกว่าทำอะไรแค่กินข้าว
เขาไปเกิดอีกแล้วอะ
ดูพี่มอสดูแบบว่าอยู่แล้วไม่พูดอะไรเลยนะใครถามแล้วก็ฮ่าฮือฮีฮ่าอยู่เงี้ย
เออเมื่อคืนกินข้าว
เรียกว่าตั้งใจ
เย่ผ่านแล้วขอบคุณ
เป็นตาที่ตั้งใจเล่นที่สุดละ
ตายยกตี
กินข้าวด้วยเล่นมือเดียวสุดยอดเลยโอ้ยผ่านแล้ว
อย่าเพิ่งเกิดเลยอย่าเพิ่งเกิดเลย